ดีครับ วันนี้เต็นท์985วิรัตนะครับ กุนซือรถบ้าน มีรถสวยๆ Fortuner TRD ปี 09 นะ มานำเสนอนะครับ สีขาวเลยนะ สียอดนิยมนะครับ ใครหาอยู่ทักมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆรถนะครับ ล้อแม็กนะครับ อันนี้ล้อแม็กแต่งนะ เพิ่มเข้าไปนะครับ มีชุดสเกิร์ตด้านข้างนะครับ ครอบบันไดข้างด้วยนะครับ เพิ่มความสวยงาม ดูท้ายรถกันนะครับ ทะเบียน 30 50 นะ ตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อนะครับ นะครับ โอเค <coughs> ดูรอบๆก่อนนะครับ สวยไหม ใครหาอยู่นะครับ ทักมาได้เลยนะ ปี 09 นะครับ Fortuner TRD 4 wheel นะครับ ตัวนี้ 4 wheel ให้ดูภายในนะครับ ภายในนะครับ ก็จะเป็นออก ทูโทนนิดนึงนะครับ แคปรานะครับ นะครับ เบาะเบอะ ยังสวยงามอยู่นะ ยังดูดีนะครับ โอเค คอนโซล นะฮะเดี๋ยวดูเบาะหลังนะครับ หลังก็ยังโอเคอยู่นะ มีทั้งหมด3แถวนะครับ 3แถวเนาะ <coughs> เปิดท้ายให้ดูนิดนึง นะครับ รถเดิมนะครับ รอยอาร์คยังอยู่นะ น็อตไม่ขยับนะครับ น็อตไม่ขยับเลย นะครับ รอยอาร์คยังอยู่นะ อรรถประโยชน์มากมายครับ Fortuner ขนของก็ได้นะครับ พับเบาะแถวที่3ออกขึ้นนะครับ หรือจะเอาออกเลยก็ได้ เอาพับขึ้นดีกว่านะครับ โอเค นะ สวยไหม สวยนะ ใครหาอยู่โทรมาได้นะครับ ผมเก่งนะครับ เบอร์ 081 771 3792 นะครับ โทรหาได้ มาดูรถได้นะครับ ตรงข้างบิ๊กซีศรีนครินทร์เนาะ นะครับ รถสวยๆ รถ อเนกประสงค์นะ ไปกันได้หลายๆคน คุ้มค่านะครับ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับ <coughs> ขออนุญาตนิดนึงนะครับ โอเค นะครับ คานหน้าเดิมนะ คานหน้าเดิมนะครับ ด้านข้าง อาจจะมีรอยแกะที่ฝากระโปรงคันนี้มีน็อตขยับนะครับ แต่หน้าเดิมรับประกันไม่มีชนหนักนะครับ ดูได้นะครับ นี่ดูจากตรงนี้เลยนะครับ <coughs> ใครหาอยู่นะครับโทรมาได้เลยนะครับ โอเคสวยไหมสวยไหมฟังเสียงเครื่องนิดนึงแล้วกัน ฟังเสียงเครื่องแป๊บนึงนะครับ สตาร์ทให้ฟังนะ นะครับ ไมล์222,000 กว่านะ สตาร์ทเครื่องนะครับ เครื่องคอวีโก้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ Fortuner เนี่ย ตระกูลเดียวกันกับวีโก้นะครับ อึดถึกทนนะครับ ยังไงใครสนใจนะครับอย่าลืม โทรเข้ามาถามหรือว่า ทักแชทก็ได้หรือว่า ใต้โพสต์นะครับกล่องข้อความใต้โพสต์ก็ได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ฝากนิดนึงนะครับฝากเพจฝาก คลิปนี้ด้วยนะครับว่า มีแต่รถสวยๆเนาะอย่าลืมติดตามผมนิดนึงนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ